ทุกคนเคยประสบปัญหาลง mod Minecraft ไม่เป็นลงไม่ได้ลงและ crash นะครับผม ในวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนวิธีการเอ่อลง mod Minecraft ง่ายๆแบบ เข้าใจง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย โดยปกติทุกคนถ้าจะลง mod Minecraft ก็จะลงจาก launcher Minecraft เก่าที่คุณ มีไว้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะสอนอีกวิธีหนึ่งที่มันง่ายกว่านี้แล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยครับผมโอเคปะ โดยการลง mod นะครับผมจะมีสองแบบก็คือหนึ่งลงฝั่ง CurseForge กับตัวของ Modis ซึ่งในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงของ Minecraft CurseForge ก็คือตัวหน้าโฟลเดอร์นี้เลย แต่ก่อนที่คุณจะมีตัวนี้คุณก็ต้องไปโหลดก่อน ซึ่งก็สามารถพิมพ์เข้าไปใน Google และพิมพ์คำว่า CurseForge ได้เลยครับผม ก็จากที่คุณค้นหา CurseForge เข้าไป Google มันก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์ประมาณนี้ ให้คุณกดไปที่เออปุ่มส้มตรงนี้แล้วก็กดตัว Start Download เพื่อเป็นการโหลดไฟล์ CurseForge เลยครับผม ในการลง mod ใน CurseForge จะมีสองแบบครับผมก็คือ หนึ่ง คือการ Import แล้วก็เออ ลงไฟล์ mod ด้วยไฟล์ Java ครับผม หรือเกิดใครต้องการเล่นแบบทั่วๆไปก็จะมีไฟล์ mod patch ให้ครับผม ส่วนการ mod mod สามารถหาได้ในตัวของตัวเครื่องนี้เลยครับผม ก็จะมี mod ให้เลือกเยอะๆครับผม ตามที่เราค้นหาในคีย์นะครับผม โอเค ต่อไปการจะลง mod คุณก็ต้องสร้างโปรไฟล์ก่อนครับผม โดยกดที่ปุ่ม Create ตรงนี้ครับผม เอ่อ ตั้งชื่อไฟล์ตามใจชอบครับผม เออนะก็ไปเลือกเวอร์ชันเกม เป็นเวอร์ชันเกมที่ต้องการ อย่างนี้สมมุติเป็น หนึ่งจุดศูนย์สองจุดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็เออตัวนามสกุล mod ก็จะเป็นแล้วแต่เลย อย่างนี้ตัวอย่างเป็นของ Forge นะครับผม เพราะว่าผมจะสอนลง mod Forge ในวันนี้นะครับผม โอเค ต่อไปการลง mod นะครับผม จะมีสองแบบก็คือ หนึ่ง ไฟล์ mod ปกติกับ สอง เป็นไฟล์สำหรับ Import นะครับผม โดยคุณก็ต้องโหลดไฟล์ทั้งตัวนี้ก่อน แต่ว่าอันนี้ก็จะมาสอนการโหลดตัวแบบ Import ด้วยกันเนาะ ก็โหลดไฟล์ Import เข้าไปในโฟลเดอร์ที่คุณจำได้ จากในนี้จะเป็นดาวน์โหลดแล้วกันเนาะ แล้วก็ Import เข้ามาในตัวของ CurseForge เลยโดยการกดคลิกปุ่ม Import เลือกไฟล์ mod ที่คุณโหลดมาเมื่อกี้ แล้วก็กด Import เข้ามาได้เลย แล้วก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งครับผม ต่อไปเป็นการลงไฟล์ mod ปกติแล้วผมก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เพิ่งสร้างไว้ กดจุดสามจุดครับผม แล้วก็ไปที่เปิดโฟลเดอร์ กดไปที่ mod แล้วก็ไปเอาไฟล์ mod ที่ได้โหลดเตรียมไว้ลากลงมาเลยครับผม ในกรณีของทุกอย่างเป็นเอ่อ mod หนึ่งครับผม ซึ่ง mod ก็สามารถหาได้ในตัวเครื่องได้เลย หรือว่า จะไปหาดาวน์โหลดตามเอ่อลิงก์ต่างๆก็ได้ครับ เช่นเอ่อลิงก์ใน Discord อ่ะเนาะ ก็โหลดเข้ามาใส่ลงไปใน โฟลเดอร์ ที่ เตรียมไว้ในตัวของโฟลเดอร์ mod ได้เลยครับผม มันก็จะโหลดให้แล้วก็กดเข้าเกมได้ทันทีเลยครับ แค่นี้เองครับผม แล้วก็ตอนที่โหลดไฟล์มาอย่าลืม extract ไฟล์ลงไปในไฟล์ mod ด้วยนะครับผมไม่งั้นเออ mod มันจะไม่โหลดนะครับ ก็กดคลิกขวา extract here มาได้เลยครับผม แล้วก็เอาไฟล์ mod ที่อยู่ในเออโฟลเดอร์ทีหนึ่ง copy ออกมาใส่ลงไปใน mod ปกติ แค่นี้แล้วก็สามารถเข้าเกมแล้วก็เล่นได้ปกติเลยครับผม หากสงสัยหรือไงก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์ครับผมได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ